โรงเรียนบ้านแสงไผ่ ตั้งอยู่หมู่ที่ 12 ตำบลไผ่ใหญ่ อำเภอม่วง30 จังหวัดอุบลราชธานี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต1 มีเนื้อที่ประมาณ 5 ไร่ 5 ตารางวา เขตพื้นที่บริการ ได้แก่บ้านแสงไผ่หมู่ 3 และหมู่ที่ 12 เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดเล็ก เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด 43 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 6 คน วิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านแสงไผ่ มุ่งจัดการศึกษาเพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนเป็นผู้มีวินัย สะอาด มารยาทงาม นำความเป็นเลิศทางวิชาการสู่มาตรฐานสากล ดำรงตนอย่างพอเพียง มีทักษะที่จำเป็นตามโลกศตวรรษที่ 21 อยู่ร่วมกันกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข บนความแตกต่างที่หลากหลายและเท่าเทียม อัตลักษณ์ รักสิ่งแวดล้อม นำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ระดับการศึกษาปฐมวัย จุดเน้น นักเรียนมีพัฒนาการทั้ง 4 ด้าน อย่างสมดุล เต็มศักยภาพ ครูมีแผนการจัดประสบการณ์ที่ส่งเสริมพัฒนาการเด็ก ครบทุกด้าน ในสมุดบัญชีเรียกชื่อ เพื่อบันทึกพัฒนาการของเด็กว่าเด็กมีความเหมาะสมตามวัยหรือไม่ ในการจัดประสบการณ์จะจัดให้เด็กได้เกิดการเรียนรู้โดยลงมือปฏิบัติจริง และกิจกรรมเปิดโอกาสให้เด็กได้แสดงออก ส่งเสริมกระบวนการคิด และลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง การจัดประสบการณ์ในห้องเรียน มีการจัดทำสื่อ และการจัดบรรยากาศสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ มีความปลอดภัยต่างๆ ที่ส่งเสริมพัฒนาการทั้ง 4 ด้าน เช่น มุมหนังสือ มุมศิลปะ มุมบล็อก และมุมบทบาทสมมุติ มีการวิเคราะห์เด็กด้วยเครื่องมือที่หลากหลาย เช่น แบบบันทึกการสัมภาษณ์ การสังเกตเด็กว่ามีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กิจกรรมตามความถนัด ความสนใจ ลงมือเล่น และเรียนรู้ด้วยตนเองผ่านกิจกรรมต่างๆ เช่น การทดลองบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ และ 6 กิจกรรมหลัก ได้แก่ กิจกรรมเสริมประสบการณ์ กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ กิจกรรมเกมการศึกษา กิจกรรมสร้างสรรค์ กิจกรรมเสรี และกิจกรรมกลางแจ้ง ซึ่งโครงการและกิจกรรมต่างๆ ส่งผลให้เด็กมีพัฒนาการทั้ง 4 ด้านอย่างสมดุล โรงเรียนบ้านแสงไผ่ เข้าร่วมโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยรุ่นที่ 9 ปีการศึกษา 2563 จนถึงปัจจุบัน ครูจัดทำการเรียนการสอนผ่านกิจกรรมจากบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย จนส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลตราพระราชทาน บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยแห่งประเทศไทย ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน จุดเน้นของโรงเรียนบ้านแสงไผ่ ผู้เรียนมีทักษะในการอ่าน การเขียน การคิดคำนวณ และได้รับการพัฒนาเต็มศักยภาพ โรงเรียนบ้านแสงไผ่จัดทำโครงการเพื่อส่งเสริมการพัฒนาการอ่าน การเขียน การคิดคำนวณ โรงเรียนบ้านแสงไผ่ได้เข้าร่วมกิจกรรมเสริมทักษะภาษาอังกฤษของชมรม SIC ELS กับคณะครูประเทศสิงคโปร์ ผ่านโปรแกรม Microsoft Teams เพื่อเสริมสร้างทักษะทางภาษาเพื่อสังคมไทย ผลงานในปีการศึกษา 2563 ถึงปีการศึกษา 2565 รางวัลผู้บริหารดีเด่นประจำปี 2566 รางวัลครูผู้สอนดีเด่นประจำปี 2566 รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 การประกวดนวัตกรรมโครงการโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพแนวใหม่ พัฒ HL ปีการศึกษา 2565 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประเภทด้านกิจกรรมทางกาย รางวัลโรงเรียนต้นแบบปลอดขยะ ระดับทองแดง ประจำปีการศึกษา 2564 รางวัลโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับ 2 ดาว รางวัลเหรียญทองอันดับที่ 4 การแข่งขันแอโรบิกระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ 70 ปีการศึกษา 2565 รางวัลเหรียญเงินอันดับที่ 7 การขับร้องเพลงไทยลูกทุ่งหญิง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ 70 ปีการศึกษา 2565 รางวัลเหรียญเงินอันดับที่ 16 การประกวดมารยาทไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ 70 ปีการศึกษา 2565 รางวัลเหรียญเงินอันดับที่ 17 การเขียนเรียงความระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ 70 ปีการศึกษา 2565 รางวัลเหรียญเงินอันดับที่ 17 การเขียนเรียงความระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ 70 ปีการศึกษา 2565 รางวัลเหรียญเงินอันดับที่ 18 การแข่งขันพูดภาษาอังกฤษ Impromptu Speech ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ 70 ปีการศึกษา 2565 รางวัลชนะเลิศ วิ่งทางตรง 100 เมตรชาย ช่วงชั้นที่ 2 กีฬาเครือข่ายสถานศึกษา ปีการศึกษา 2565 รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 กีฬาฟุตซอลชาย ระดับประถมศึกษา กีฬาเครือข่ายสถานศึกษา ปีการศึกษา 2565 รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 กีฬาวอลเลย์บอลชาย ระดับประถมศึกษา กีฬาเครือข่ายสถานศึกษา ปีการศึกษา 2565 รางวัลถ้วยกีฬารวม ระดับอนุบาล ไผ่ใหญ่สัมพันธ์เกม ปีการศึกษา 2563 โรงเรียนบ้านแสงไผ่ มีการส่งเสริมพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความรู้ ความสามารถ ทักษะ และประสบการณ์จากการอบรม ประชุม ศึกษาดูงาน จากหน่วยงานต้นสังกัด และหน่วยงานอื่นที่จัดขึ้น มาประยุกต์ใช้ในการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ของผู้เรียน โรงเรียนมีการจัดสภาพแวดล้อม ทั้งภายในและภายนอก ให้น่าดู น่าอยู่ น่าเรียน เพื่อเอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน มีการใช้เทคโนโลยี แอปพลิเคชัน สมาร์ทโฟน ไลน์ ยูทูบ เฟซบุ๊ก มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียน นอกจากนั้น ครูผู้สอนยังมีการถ่ายทอด แลกเปลี่ยนเรียนรู้วิธีการปฏิบัติที่ดี เพื่อนำไปใช้ ปรับปรุง และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และจัดทำเป็นวิจัยในชั้นเรียน ผ่านกระบวนการ PLC โรงเรียนบ้านแสงไผ่ เป็นโรงเรียนที่จัดการศึกษาระดับปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างมีคุณภาพ ส่งเสริมผู้เรียนรอบด้าน จัดกิจกรรมที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เรียนรู้ผ่านกระบวนการคิด และลงมือปฏิบัติจริง โดยมีจุดมุ่งหมายให้ผู้เรียนเป็นคนดี คนเก่งในสังคมได้อย่างมีความสุข